ลงต้นเดิมเลยครับ ปีแล้วผมก็ตีต้นนี้ครับ ปีนี้ลงอีกครับ นี่ครับรังใหญ่ครับผึ้งครับ ครับใหญ่มากครับ แต่ว่ามันน่าเสียวอย่างหนึ่งครับ กับกิ่งเล็กครับ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับผึ้ง ดูครับ นี่ครับ ป่ายางพาราครับเขาโทรตามให้มาตีครับ ปีที่แล้ว
สงสารตัวกาวไม่ออกเลยเต้ย
ตัวก็ลงมาทอดก้อนนะ
ไปก็ขึ้นใหม่อ่ะ นี่ครับ
กิ่งพุกนะ
ให้พรานโบ๊ทขึ้นครับกิ่งพุกครับพี่นายพี่โบ๊ทดึงออกก่อนเลย
พุกไม่พุกไม่รู้แต่อย่าจับแน่งมันนั้นลุดทั้งสองมือไปจับทั้งสองมือบ้ามา จับมือเดียวเออ
ไม่จะไปยุ่งวะ
ปล่อยติดมองปล่อยติดมองใช่ใช่ น้องคุยใช่จริงน้องเต้ยคุยใช่โอ้ยไว้
ต้องช่วยแล้วครับต้นนี้ครับรังนี้ครับ
หมดเว้ย
ปีแล้วรังเล็กกว่านี้ครับปีแล้วรังเล็กกว่านี้อยู่ข้างล่างครับ ปีนี้รังใหญ่ครับอยู่ข้างบนใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยครับ สวยครับรังนี้ โอเคครับเดี๋ยว ถึงผึ้งแล้วถ่ายให้ชมอีกทีนึงครับ ควันดูไม่เห็นคนเลยครับ ไม่น่าเชื่อครับ ว่าควันจะดีครับอันนี้ทำบอกบอก ของปีแล้วใหญ่มองอันนี้ ของปีแล้วใหญ่
ก็ไปนี่
อ๋อและอันของปีแล้วเหรอ นั่นครับแดงๆนั่นนะผึ้งนะครับนั่นครับ รังใหญ่มากครับ มันมีมุมเดียวครับที่จะดูเห็น
โอ้ตัวรับป้อมลงใต้เลยก็ลงไป
มันมีอยู่มุมเดียวครับที่ดูเห็นครับ ไล่สดด้วยครับ
นั่นน่ะก็ใต้เลย
กดตรงไหนอ่ะ
ก็สี่ควาน
อ๋อ
ใต้เลยก็ตื้อเลย
ได้ได้ได้ นะครับ เอา ปรับกล้องเผื่อ
ฮะ
อ๋อนี่นี่ นี่นะครับ พรานโบ๊ทขึ้นแล้วครับ
พอปราดโบขึ้นเองนี่หนัง
พรานโบ๊ทขึ้นเองครับ ดูครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอครับ อันนี้แพร่ภาพสดครับ ถอดแล้วเพิ่งถอด2-3 รอบแล้วนะเดือนนี้ไม่ใช่มีชุดป้องกันไรนี่
อย่าติดอย่างนี้
เดี๋ยวชุดป้องกันก็ไม่มีคนใต้คน
เฮ้ยไหนไอ้สักอย่างไหนกับบ้านไอ้พยัญชนะ
ใบยางสุพัฒน์รังแรก หาขึ้นได้ไม่ต้อหัวเสืออยู่ใต้โคน
มันในร่างเล็กว่า
มันอยู่ ถึงกันเลยข้างบนผึ้งหลวงข้างล่างต้อหัวเสือ
ต่ออยู่ข้างหลัง
ต้อรังเล็กแต่ต้อรังใหญ่ผมเผาแล้ว ผึ้งแตกรังแล้วนะครับ
วันที่ป้ายเลย
ผึ้งแตกรังแล้วครับ ผึ้งแตกรังแล้ว
วันที่ใหญ่มองกลางคืนกับอาจารย์
ใช้ได้เลยแหละ โอเค หัวน้ำสวยเนาะ กล้องไม่โฟกัสเลยครับ โอเค เดี๋ยวกล้องของพี่โบ๊ทยังแจ้งอยู่เลย ของผมมืดตื้อ
ตัวรับแฟงกับตัวรับโต้มพิษกันเว้ย
นี่ เขาคนมีตังค์โอ้ ตีผึ้งปีๆ ขายได้น้ำผึ้งเป็นตัน ตีต้นยวนต้นนึงก็เกือบตันแล้วเรา ว่าพรานโบ๊ทโอ้ ว่าตีต้นยวนต้นนึงก็ได้น้ำเป็นตันแล้วผึ้ง
บ้านสามโมดนี่พูดแต่ที่มีที่เว้ยนะเวลา
เออ
ขึ้นแล้วว่าจบที่เลย
เออ แต่เวลาเราขึ้นแล้วโจมตีอย่างเดียว
เต็มปั๊บเลย
เต็มเที่ยวสองแง่
หลังด้วย
ลูกเต็มเที่ยวสองแง่
ไม่ อย่าพูดเล่นไม่ได้หรอก อย่าพูดเล่นก่อน
เนาะ ขอบแดงมานั้นแล้วเรา
กันลง
ขอบแดง เต็มแต่ขอบอ่ะ
ก็ตรงกลางนะ
ตรงกลางถอดมาแล้วเรา
ล่างแล้ว
ถอดจริงไง หัวน้ำสวยเหรอ เนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ น้ำก็ไม่มี โอเคครับ เท่านี้ก่อนครับ ถ่ายทอดสดต่อครับ โอเคครับผม รอติดตามชมใน YouTube ได้ครับ ฝากติดตามชมใน YouTube ด้วยนะครับ แต่คลิปมีเยอะแยะแล้วครับ แต่ไม่ได้อัปโหลดครับ ไม่มีเวลาครับ ตีผึ้งทุกวันครับ กลางวันตีผึ้ง กลางคืนย้ายต่อ ไม่ค่อยมีเวลาครับ นะครับ ป่ายางพาราครับ ปีที่แล้ว 10 กว่ารังครับในนี้ ปีที่แล้วในนี้ครับ 10 กว่ารัง นั่นแม่มันลงมาแล้วไง เดินตรงนี้แหละไม่เห็นเนอะ แต่กองไฟมันอยู่ตรงนี้ นั่นนะผึ้งครับ โอเคครับ เท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปให้ลงให้ดูเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ขอเวลาไปตีผึ้งตีต่อก่อนนะครับ ไม่มีเวลาตัดต่อคลิปเลยครับ โอเคครับผม นี่นะครับ รังป่ายางเมื่อกี้ครับ โอ้ ถ่ายวิดีโอครับ เอาอัพลง YouTube ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปมีเยอะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อครับ นี่ครับ น้ำผึ้งของแท้แน่นอนครับเน้นคุณภาพครับ แต่มันอาจจะเป็นฟองบ้างครับเพราะมันโดนฝนมั่ง
น้ำดอกเม็ดครับ
นี่ครับน้ำดอกสะเม็ดครับ
พึ่งน้ำผึ้งก็เม็ดครับ
น้ำผึ้งก็เริ่มเม็ดมันดูดหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันท่าใจนะครับท่าหน้านะครับ
เดี๋ยวจะไปท่าชนะต่อครับ
จ้างครับ10 รังครับเพิ่งอยู่กัน
ผึ้งยวนท่าชนะต้นยางนาครับ เดี๋ยวตีตรงนี้เสร็จครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับถือว่าโอเคเลยนะครับ หยอดเที่ยวสองหยอดเที่ยวสามหยอดเที่ยวสอง นี่ครับนี่ครับเกสรมาครับ เกสรครับ มีคนสั่งไว้ครับเกาะสมุยเขาสั่งไว้ครับ เก็บให้เกาะสมุย
วิธีการรูดครับ
นี่ครับขาขึ้นขึ้นลำบากขาลงรูดครับ นี่ครับขาขึ้นขึ้นลำบากครับ นี่ครับขาขึ้นขึ้นลำบากขาลงรูดครับ
เดี๋ยวหัวลง
จะเอาหัวลงก็ได้ <laughs> เรียบร้อยครับหวังกิ่งใช้ไม่ได้ครับเขอขาด นี่นะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับ รังนี้หัวน้ำโอ้หนาหนาอยู่ครับหัวน้ำหนาอยู่นะครับ
บ่มองกลางคืนมันได้ไปนี่น้อง
นี่ครับไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับใครจะดูไลฟ์สดก็ได้ครับ วิดีโอก็ถ่ายไว้ครับ เนี่ยครับครอบกลางคืนครับเอามาตีกลางวันครับ
มองเลย
มองมอง มองท้องอ่ะ
เก็บกล้องเก็บกล้อง
เก็บข้าวเก็บของครับ
มองกับพุงเยอะแยะ
มอง หรืออย่างท้องนั่นแหละ เนี่ย ไลฟ์สดครับถือสองเครื่องเลยครับไม่มีมือปัดผึ้งเลย นี่นะครับ
สาวเลยเลย
นี่ไม่รู้สาวเลย นี่ครับโอ้โหถ่ายตั้งนานนะไม่มืดไม่ได้เปิดแสงครับโอ้ เดือน นี่ครับนี่ครับลง YouTube นะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับรังนี้ครับ นี่ครับ สองชิ้นครับ อู้ชิ้นนี้หนักอยู่ครับ โอเคครับ นะครับ ตอนเมื่อกี้ครับนั่นครับ โอเคครับ เพิ่งเริ่มลงนะครับหนีกันครับ